สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เรื่องใหญ่ วีระชี้ หน่วยงานราชการต่างๆต้องไปถอนเงินออกมาให้หมด ปมธนาคารกรุงไทยพ้นสถานะรัฐวิสาหกิจ นายผยง ศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทย หรือ เค ที บี ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลท.เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ต่อสถานภาพของธนาคารกรุงไทยว่า เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารได้รับหนังสือจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ซึ่งแจ้งให้ธนาคารทราบว่า สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มีหนังสือตอบข้อหารือของกองทุนที่ขอความเห็นจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เกี่ยวกับสถานภาพของกองทุนและธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้แจ้งผลการพิจารณาว่าธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนไม่มีลักษณะเป็นบริษัทหรือบริษัทมหาชนจำกัดที่เป็นรัฐวิสาหกิจตามวงเล็บสองและวงเล็บสามของบทนิยามคำว่ารัฐวิสาหกิจในมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การเปลี่ยนสถานภาพของธนาคารตามความเห็นข้างต้นอาจมีผลต่อการดำเนินธุรกิจของธนาคารและต่อการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจหลายฉบับซึ่งธนาคารอยู่ระหว่างการพิจารณาถึงผลกระทบในด้านต่างๆหากได้ความชัดเจนแล้วธนาคารจะได้แจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทราบในโอกาสต่อไป อย่างไรก็ตามธนาคารได้ศึกษาผลความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาในประเด็นด้านคุณสมบัติของกรรมการและผู้บริหารสูงสุดของธนาคารจนได้ข้อยุติว่าโดยผลของความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาประกอบกับการมีผลบังคับใช้ของพระราชบัญญัติการพัฒนาการกำกับดูแลและการบริหารรัฐวิสาหกิจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลทำให้กรรมการผู้บริหารสูงสุดตลอดจนพนักงานของธนาคารไม่อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติคุณสมบัติมาตรฐานของกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับผลกระทบด้านกฎหมายฉบับอื่นๆธนาคารจะเรียนแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปเช่นกัน กล่าวโดยสรุปหมายความว่าผู้บริหารสูงสุดตลอดจนพนักงานของธนาคารไม่อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติคุณสมบัติมาตรฐานของกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ล่าสุดนายวีระสมความคิดประธานกลุ่มพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชนและเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า ธนาคารกรุงไทยพ้นสภาพจากการเป็นรัฐวิสาหกิจต่อจากนี้ผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงไทยหากจะทุจริตก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่ผ่านมาขนาดเป็นรัฐวิสาหกิจพวกที่ทุจริตมันก็ไม่ได้กลัวเกรงความผิดแต่อย่างใดมีหลายคนต้องติดคุกฐานใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตการขายชาติขายทรัพย์สมบัติของชาติเช่นนี้รัฐบาลประยุทธ์จะตอบอย่างไรรู้เห็นเป็นใจหรือไม่เพราะจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ต้องมีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบดังนั้นเมื่อธนาคารกรุงไทยไม่ได้มีสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจจึงไม่ใช่ธนาคารของรัฐอีกต่อไปหน่วยงานราชการต่างๆต้องไปถอนเงินออกมาให้หมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ